สำนักสงฆ์ดอยจ๊างงู ตำบลเวียงพังคำ อำเภอแม่สาย จังหวัดเจียงฮาย ขอเจิญจวนนักศีลนักบุญ อุบาสกอุบาสิกา ร่วมงานมหากุศล ทำบุญฉลองสมโภช งานปอยหลวง พระวิหาร พิธียกฉัตรวิหารพระพุทธปาฏิหาริย์ และถวายเสนาสนะต่างๆ อาทิเช่น อาคารนิมิตใหม่ อาคารปฏิบัติธรรม กุฏิพระอินทร์ทรงจ๊างงูเอราวัณ เสาเตวดาห้าต้น ถนนขึ้นสำนักสงฆ์ บันไดพญานาค หอพระใหญ่ ถ้ำจำลอง หอพระพิฆเนศ เป็นต้น ในวันตี้ 31 มกราคม 2567 ถึง 2 กุมภาพันธ์ 2567 ณ สถานลานบุญสำนักสงฆ์ดอยจ๊างงู แม่สาย วันพุธตี้ 31 มกราคม 2567 เป๋นวันแต่งวันดา วันฮ้าง กลางคืนร่วมสวดมนต์ ฟังธรรมเตสนา คืนวันตี้ 1 กุมภาพันธ์ 2567 มีมหรสพสมโภชตลอดคืน ชมก๋านแสดงวัฒนธรรม สอยดาวของรางวัลมากมายหลายอย่าง ฟังเพลงจากนักร้องไต
พบกับนักร้องเพลงไต น้องหอม
จายเอ๋ย เฮาเคิงเมือจอมสู่ จายเอ๋ย เฮาเคิงเมือจอมสู่ เคิกว่ากิ๋นอยู่จอมใจ๋ ป้อจายอ่ำมีเมเอาเฮาเมือจองไล น้องใค่กว่าเป๋นเม ป้อเลี้ยงหลงสาเท
จายจูนแสง
นางลืมโซเนา โกสู่ปางกว่าความไตเฮา สู่กิ๋นข้าวเหนียวไต
จายสายคือ
ยามใดน้องอ่อนหน่อย ยามเฮาอยู่กั๋น
พี่นางมน จายแสงคำ
ก็อย่าลืมเคินา ความไตก็ความเฮาอยู่
9 กุมภา
อ้ายฮักน้องบ่มีเปลี่ยนแปลง อ้ายมีฮักแท้ เอามาหื้อเจ้าเด้อลา
และ
ใจ๋ติดนางจวนเวลา
ชมวงดนตรี วงพญาแมงเวา รำวงไต ก๋านแสดงของแม่บ้าน ฟังธรรมเตสนา วันตี้ 2 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 8 นาฬิกา 30 ถวายภัตตาหารเจ๊า พระภิกษุสงฆ์สามเณรและแม่ชี เวลา 10 นาฬิกา 39 นาที ทำพิธียกฉัตรวิหารพระพุทธปาฏิหาริย์ กล่าวถวายพระวิหาร ถวายเสนาสนะต่างๆ พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ หยาดน้ำหมายตานอุทิศส่วนบุญกุศล โดยมีพระผู้ใหญ่เกจิอาจ๋ารย์ 10 รูป มาร่วมพิธีถวายตาน คณะศรัทธาญาติโยมฮับปอนเป๋นเสร็จพิธี สำหรับต้านตี้มีเจตนาศรัทธาร่วมจะเป๋นเจ้าภาพถวายเครื่องไตยตานแก่พระสงฆ์จากหัววัดต่างๆ ตี้ได้อาราธนามา ในวันตี้ 31 มกราคม 2567 ถึง 2 กุมภาพันธ์ 2567 ตลอดเป๋นเจ้าภาพโรงตาน หรือจะฮ่วมฮับถวายยอดตานปอยหลวง ต้านตี้บ่ได้มีโอกาสมาร่วมงาน หรือไปมายาก ก็สามารถโอนปัจจัยออนไลน์บัญชีธนาคารกสิกรไทย เลขตี้ 051-2-86235-7 ในนามพระอาจารย์วินัย กันตวีโร โทรศัพท์สอบถามได้ตี้หมายเลข 087 449 1612 087 449 1612 และ 094 617 4532 094 617 4532